มากันที่ข่าวของทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเมื่อวานนี้มีข่าวลือออกมาหนาหูช่วงเช้าว่าท่านไม่สบายเป็นลมเข้าโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะน่าจะเป็นท่านบอกว่าน่าจะเป็นการต่ออายุให้เพราะว่าวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณน่าจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดเพราะว่าบ้านพักของท่านตั้งแต่ช่วงเช้านะคะมีบรรดาข้าราชการทุกแวดวงนะคะมาอวยพรวันคล้ายวันเกิดครบรอบเจ็ดสิบเอ็ดปีของพลเอกประวิตรค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะบรรยากาศชื่นมื่นนะคะอบอุ่นด้วยความสุขที่บ้านมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์เจ้าของบ้านและเจ้าของวันเกิดก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะมีความสุขเป็นพิเศษเพราะว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรวมถึงผู้บัญชาการเหล่าทัพตำรวจนายทหารชั้นผู้ใหญ่บุคคลสำคัญและหน่วยงานต่างๆเข้าอวยพรวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ โดยพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงผบ.เหล่าทัพนะคะได้กล่าวอวยพรว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาได้เห็นความวิริยะอุตสาหะของพลเอกประวิตรในการสร้างความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในประเทศและเป็นแบบอย่างในการพัฒนาประเทศค่ะ
โดยพลเอกประวิตรนะคะยังแสดงความขอบคุณผู้เข้าร่วมงานอวยพรทุกคนแล้วก็ข้าราชการที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อบ้านเมืองยืนยันค่ะว่าสุขภาพยังแข็งแรงดี
ได้ดูแลผม ต้องขอขอบคุณนะครับ ในน้ำใจไมตรี ของพวกท่านทุกคน นะครับที่มีกับผมมาโดยตลอด เป็นปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าสิบแล้วนะที่ผมได้รับราชการแล้วก็ตอบแทนทำงานให้กับประเทศชาติทำงานให้กับส่วนรวมเนี่ย มาโดยตลอด ผมก็บอกหลายครั้งแล้วว่า ผมนั่น ไม่ชอบหรอกครับ ที่จะเล่นการเมืองแต่ว่า ก็มาทำงานการเมืองสองครั้งแล้ว นะครับก็ แล้วก็ไม่ต้องมา โดยเฉพาะยิ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยไม่ต้องมาหวังมาถามผมอีกว่าจะเล่นการเมืองจะ ไม่ต้องมาแช่งผมหรอกผมป่วยเปื่อยผมไม่ป่วยหรอก ผมยังสู้ตายอยู่เนี่ยมันแช่งกันอยู่เนี่ยเมื่อวานนี้ก็แช่งผมให้ผมเข้าโรงพยาบาลอะไรมันจะไปเข้าตรงไหนผมยังไม่ในชีวิตไม่เคยแอดมิด จำไว้ ไม่เคยเป็นลม แล้วมันบอกเขียนเป็นลมโอ้ไม่เคย
ยืนยันเลยนะคะ เจ็ดสิบเอ็ด ปียังแข็งแรงดีค่ะรองนายกรัฐมนตรีของเรายังฝากถึงทุกคนให้ช่วยกันคิดช่วยกันทำอย่าน้อยใจเรื่องตำแหน่งเพราะเรื่องนี้อยู่ที่จังหวะชีวิตดวงชะตากองทัพจะเข้มแข็งเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันถ้ารู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ
ผมยืนยืนยันว่าประเทศของเรานั้นจะเดินไปข้างหน้าอย่างสวยงามเพราะขณะนี้ ท่านนายกท่านท่านได้วางพื้นฐานไว้อย่างมากมายแล้วนะครับผมก็ฝากทุกคนนะนะครับช่วยกันทำช่วยกันคิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ น้อยเนื้อต่ำใจไม่ได้เป็นนู่นไม่ได้ไป มันมันหลายอย่างนะประกอบกันไม่ใช่ว่าตัวเองไม่เก่งตัวเองไม่ดีต้องถามผบ.ตำรวจดวงดีไหมมันมันดวงดี ก็ก็เลยได้เป็นเร็วนะครับ
ด้านนายกรัฐมนตรีที่เดินทางเข้าอวยพรได้เข้าร่วมพูดคุยส่วนตัวกับพลเอกประวิตรประมาณ สามสิบ นาที ก่อนกลับนายกรัฐมนตรีเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะว่าเข้ามาอวยพรพลเอกประวิตรแล้วก็มอบดอกไม้พร้อมยังมีการถ่ายภาพร่วมกันก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าขออนุญาตไปทำงานก่อนแล้วก็เดินขึ้นรถไปทันทีเลยค่ะ